สวัสดีครับพบกับผมช่องพลายส่งเสด็จนะครับ วันนี้ก็จะมาดูพลายส่งเสด็จกินหญ้านะครับ
เฝ้าแต่ต้นกล้วยพอแล้ว
แต่คนละที่กับเมื่อวานนะครับ คลิปเมื่อวานมัน พาไปกินอยู่ในป่านะครับ อันนี้ก็ เป็นสวนหญ้าของเราเองนะครับ ไว้ให้น้องส่งเสด็จกินหญ้านะครับ ให้น้องเขากินทุกวันนะครับ เราก็จะปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยน้องส่งเสด็จไปเลยนะครับ หันไม่หันหัวมาแล้ว หันหน้ามาเลย หันแต่ก้นให้เลย เห็นหญ้าเยอะเลย ไม่สนใจเราแล้วครับ นี่มาทางนี้เนาะ มาเอามาถ่ายนี่ เมื่อนายมันบนิ่ง
ไทยโอ้ปล่อยมันไทยไปไกลปล่อยไปไกลโลด
เมื่อนายมันบนิ่ง
เดี๋ยวมันบ่ต้องไปย่างน้ำกลนยางมันค่อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาอื่นมามันก็มาปล่อยไปไกลก็ปล่อยมัน
เอาท้ายนี่แหละโอ้ย อะ มันใหญ่นะวะ มันใหญ่นะวะ
บรรยายเฮ็ดหยังมันกำลังกินหญ้าอยู่ รู้สึกว่าเป็นภาพสีมัวๆครับหรือจั่งใด
มันอยู่ในหุ่น
อืม
มันบอกกินเดี๋ยวอย่างเกียร์จะกุกไฟ
หญ้าหลายครับหญ้าหลายเลือกได้ครับหญ้า นี่ก็เป็นสวนหญ้าของไอ้ ของลุงของป้าครับ เป็นของปู่ของย่าครับสวนหญ้าเป็นของไอ้น้องเสด็จแหละครับส่งเสด็จแหละ อืม
แหมมันตายแล้ว มันกินเผ็ด
ก็ปล่อยเขากินตอนเช้าๆครับนะ
ป้ามันกินบ่ได้
ช้างน้อยก็ต้องกินอ่อนๆแหน่จักหน่อยครับช้างน้อย
มันกินบ่ได้
บำรุงจักหน่อยครับ บ่คือช้างใหญ่ครับ
ตายแล้ว เอามันมากินกกไผ่บ่
บ่บ่บ่ อย่าไปลักกินแต่ต้นกล้วยก็ได้ครับต้นกล้วยกำลังปลูก
นี่นี่นี่ปะปะปะ
แต่ว่าหญ้ากินได้ครับหญ้ากินได้อยู่แต่ว่าต้นกล้วยเขาก็นั่นอยู่กำลังปลูกใหม่ครับเดี๋ยวมันตายครับ <coughs> อืมลูกควรเขาก็ค่อยดูแลครับไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยครับ มื้อนี้ก็อากาศบรรยากาศก็ดีครับบรรยากาศเพราะว่าฝนตกวังมื้อวานครับตอนเย็นๆมื้อนี้ก็บรรยากาศ เขียวครับหญ้าเขียวขจีเลยครับ นี่ก็เป็นต้นบักขามครับต้นบักขาม อันสร้างมาจากสร้างพี่น้องมาจากทางใดก็ต้องมามัดต้นนี้ครับต้นบักขามใหญ่นี่ครับ ต้นมะขามนี่ก็หลายร้อยปีแล้วครับเกิดมาก็ต้นซ้ำนี้เลยครับผมครับอ่า เป็นที่สำหรับไอ้ผูกสร้างครับแต่ก่อนปู่เพิ่นเอามาจากเที่ยวเพิ่นก็มาปลูกตัวนี้แหละครับปู่ ไปไสมาไสก็ต้องมาผูกไว้ตัวนี้ครับดึกๆดื่นๆครับ ไปแล้วครับไปแล้ว หากินเองแล้วครับไปเลยครับ อืม ตามสไตล์ฟรีสไตล์เลยครับมื้อนี้ครับฟรีสไตล์ หม้องใดมักเขาก็กินครับหม้องใดเขามักครับหม้องใดเขาบ่มักเขาก็บ่กินครับเขาจะย่างไปเรื่อยครับนี่ครับ เลาะหาหม้องใดที่ ถูกใจครับ ก็มื้อนี้ว่าสิไปตามหาทายาทยายทองคำครับอยู่วังทะลุมีสามตัวครับหลาน เหลนครับ หลานกับเหลน มีอยู่วังทะลุสามตัวครับสามเชือกครับ ว่าจะไปมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ก็จะพยายามเฮ็ดตัวให้ว่างๆครับจักหน่อยครับ แต่บ่รู้ว่าเจ้าของเขาจะไว้ผูกหม้องใดเคลื่อนจะเคลื่อนหลักบ่ครับวังทะลุอ่า เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของควรเขาก่อนครับ
ไปไกลเลยแล้วเว้ย
ไปแล้วครับไปแล้ว อ่าไปไกลแท้
มันนี่เนี่ยครับ ถ้าจะปล่อยเขาเลยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ
ครับผม ซิวๆครับวันนี้
ตอนเช้าๆกับบรรยากาศก็ดีครับอ่า อ่า คอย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 
มา มานี่เร็ว ไปหาหมวก ไปเลย
ไปเร็วบ่ได้ครับคนเขาย่างเร็วเขาก็เยอะคนเดียวเขาก็จะย่านย่านครับจะ ตกใจแน่ครับ พูดแล้วครับอยู่ไกลๆครับแนมเห็นบ่ล่ะครับอ่า
เอ็มเห็นบ่ จะสู้ไหมวะ จะสู้ไหมนี่ นี่ มีบางอย่างไก่ นู่นนู่นไปลูกสาวบ่
พูดแล้วไปหากินต้นท่อนหมดแล้วครับต้นท่อนเขามีต้นน้อยๆต้นหนึ่งครับเลาะคอกงัวหมดแล้วครับ นี่ครับเป็นคอกงัวครับ อันนี้เป็นคอกงัวปูครับปู มีงัวน้อยอยู่สองตัวครับ หรือว่างัวหรือแพะครับตัวน้อยครับ
โอ้โห
งัวก็จะเป็นงัวแคะแหละครับตัวน้อยจังซั่นครับ กินเก่งครับกินเก่งครับกินแต่บ่อ้วนครับ กินเก่งย่างเก่งครับ แต่ว่ากินแล้วไปใส่หมดครับ เบิ่งแต่ลูกขวดนี่กันนะครับ นี่ก็กินเก่งกันครับนี่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้อ้วนจักเที่ยคือกันครับ คือกันเลยครับกับช้างครับ ขวนก็จ่อยครับช้างก็จ่อยคือกันครับแต่ว่ากินได้ครับกินเก่งกินจุครับ
สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพลายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่า ครับ